มาแล้วครับขบวนหนึ่งสามสามนะครับ กำลังจะผ่าน บ้านแฮด ตีห้าสี่นาทีนะครับ วันนี้ช้าอยู่สามนาทีนะครับขบวนหนึ่งสามสาม ได้อาสตอมสี่หนึ่งสี่สี่นะครับทำขบวนมานะครับ มีขบวนห้าสามห้านะครับ รออยู่บ้านไผ่นะครับตอนนี้ ให้หนึ่งสามสามไปก่อนนะครับ โอ้ผู้โดยสารเยอะนะครับวันนี้ ผู้โดยสารค่อนข้างเยอะนะครับ ขบวนหนึ่งสามสาม มาแล้วครับขบวนหนึ่งสามสามนะครับ กำลังจะผ่านสถานีบ้านแฮดตีห้าสิบสามนาทีนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าได้หัวอะไรมานะครับ จี เอ ครับสี่ห้าหกศูนย์นะครับ วันนี้ได้ จี เอ มาแล้วครับขบวนหนึ่งสามสามนะครับ โอ้วันนี้ทำเวลาดีนะครับ ผ่านบ้านแฮดตีห้าหนึ่งนาทีนะครับตามเวลาเป๊ะเลยนะครับวันนี้ ไม่รู้ว่าได้หัวรถจักรอะไรมานะครับวันนี้ สี่สี่หนึ่งห้านะครับอัสตอมนะครับ โอ้วันนี้มาดีนะครับ ตามเวลาเลยนะครับ ผ่านบ้านแฮด มาแล้วครับ ขบวนหนึ่งสามสาม กำลังจะผ่านบ้านแฮดตีห้า เจ็ดนาทีนะครับ วันนี้ก็ช้าอยู่แค่ หกนาทีเองนะครับ วันนี้ วันนี้ได้ฮิตาชิมานะครับ สี่ห้าหนึ่งสี่นะครับ วันนี้ วันนี้ได้ตัวแรงนะครับ วันนี้ วันนี้ผู้โดยสารก็เต็มอยู่นะครับ วันนี้ขบวนหนึ่งสามสาม พรุ่งนี้ก็น่าจะเต็มนะครับพรุ่งนี้ อืม มาแล้วครับ ขบวนหนึ่งสามสามนะครับ วันนี้ล่าช้าเกือบสี่สิบนาทีนะครับ ได้อัสตอม สี่หนึ่งสามหกนะครับทำขบวนมานะครับ มาดูที่ครับว่าจะพ่วงยาวไหมนะครับ เพราะว่าคนกลับมาเลือกตั้งเยอะนะครับ ผ่านบ้านแฮดตีห้าสี่สิบสี่นะครับ พ่วงมาไม่ยาวนะครับสิบเอ็ดคันนะครับ ผู้โดยสารก็ต้องยืนเอานะครับ แน่นขนาดเลยครับ ก็รู้ว่าเขากลับมาเลือกตั้งนะครับ แต่ว่ารอฟทนี้ก็ไม่พ่วงยาวนะครับ สงสารผู้โดยสารนะครับ แบบนี้ ยืนมาตั้งแต่กรุงเทพ มาแล้วครับ ขบวนหนึ่งสามสามนะครับ ตอนนี้รถไฟก็มาถึง ปลายชานแล้วนะครับ แต่ว่าไฟก็เพิ่งเขียวนะครับ <laughs> เพิ่งจะเขียวนะครับ บางทีพอขอรอมาก็ ต้องเบาไว้ก่อนนะครับ <laughs> ใส่มาไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดไฟไม่เขียวนี่ก็ต้องเบรกลงเบรกอีกนะครับ วันนี้ช้าอยู่แค่สี่นาทีนะครับ ขบวนหนึ่งสามสาม กำลังจะผ่านสถานีบ้านแฮด ตีห้าห้านาทีนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าได้หัวอะไรมานะครับ เดี๋ยวมาคอยดูกันนะครับ แต่ฟังเสียงเหมือน จี เอ นะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ ต้องมาคอยดูนะครับ โอ้ได้ฮิตาชินะครับวันนี้ <laughs> ฮิตาชินะครับวันนี้ วันหนึ่งสามสาม มาแล้วครับ ขบวนหนึ่งสามสามนะครับ กำลังจะผ่านสถานีบ้านแฮดตีห้าเจ็ดนาทีนะครับ วันนี้ก็ช้าแค่หกนาทีเองนะครับวันนี้ วันนี้ไม่รู้ว่าได้หัวอะไรมานะครับ เดี๋ยวมาคอยดูกันนะครับ ช่วงนี้หนึ่งสามสามไม่ค่อยจะเสียเวลานะครับ เกือบตามเวลาตลอดนะครับ สี่สี่หนึ่งเก้า สี่หนึ่งหนึ่งเก้าแล้วสี่สี่หนึ่งเก้านี่ไงมองไม่ทันเหมือนกัน อาสตอมนะครับ มาแล้วครับขบวนหนึ่งสามสามนะครับ วันนี้ล่าช้าอยู่เก้าสิบห้านาทีนะครับ ความจริงช้าเยอะกว่านี้ครับช้าอยู่หนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับแต่ว่าทำเวลาคืนมาได้นะครับเหลือช้าแค่เก้าสิบห้านาทีนะครับ ได้ จี เอ นะครับสี่ห้าสี่เจ็ดนะครับทำมานะครับ ไม่รู้รถจักรเป็นอะไรหรือเปล่านะครับถึงได้ช้านะครับ จี เอ สี่ห้าสี่เจ็ดนี่เพิ่งทำห้าสามหกกลับไปเมื่อวานวันก่อนมั้งครับ วันนี้มาทำหนึ่งสามสามนะครับสี่ห้าสี่เจ็ด อ่าไปแล้วครับขบวนหนึ่งสามสาม ออกจากขอนแก่นไปแล้วก็น่าจะช้าเพิ่มนะครับ เพราะว่าเป็น ทางเดียวนะครับ มาแล้วครับขบวนหนึ่งสามสามนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าได้หัวรถจักรอะไรมานะครับเดี๋ยวมาคอยดูกันนะครับ วันนี้ก็ ช้าไม่เยอะนะครับช้าอยู่ประมาณแค่สิบนาทีนะครับ กำลังจะผ่านบ้านแฮด ตีห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ โอ้ได้ จี เอ นะครับ สี่ห้าห้าสี่ นะครับ ไปแล้วครับ ขบวนหนึ่งสามสาม มาแล้วครับ ขบวนหนึ่งสามสามนะครับ วันนี้ล่าช้าอยู่ประมาณ สามสิบสี่ นาทีนะครับ กำลังจะผ่านสถานีบ้านแฮดตีห้าสามสิบ ห้านาทีนะครับ ไม่รู้ว่าได้หัวอะไรมานะครับวันนี้ เดี๋ยวมาคอยดูกันนะครับ ตีห้าครึ่งก็แจ้งแล้วนะครับตัวนี้ เดี๋ยวขอขอรอ ปิดไฟนะครับ โอ้วันนี้ผู้โดยสารเยอะอยู่นะครับ เต็มขบวนรถเลยนะครับ สี่มานะครับ เสียงกระหึ่มมาแต่ไกลเลยนะครับวันนี้ วันนี้ก็ช้าอยู่แค่ประมาณหกนาทีนะครับวันนี้ โอ้เสียงกระหึ่มนะครับนาตอมสี่สามศูนย์สี่นะครับ เสียงฟินมากครับ มาแล้วครับขบวนหนึ่งสามสามนะครับ วันนี้ได้อาจตอมสี่สองสองสามนะครับ ทำขบวนมานะครับวันนี้ วันนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณสามสิบนาทีนะครับ ผ่านบ้านแฮด ตีห้าสามสิบเอ็ดนะครับ ผ่านไปแล้วครับขบวนหนึ่งสามสาม ต่อไปนี่หนึ่งสามสามนี่ก็จะได้ คิว เอส วาย นะครับต่อไป แล้วก็รถสินค้าทั้งหมดนะครับตองห้า ห้าห้าเก้า ห้าห้าเจ็ดอะไรเนี่ย ใช้ คิว เอส วาย ทั้งหมดเลยนะครับ มาแล้วครับขบวนหนึ่งสามสามนะครับ กำลังจะผ่านบ้านแฮดตีห้าห้านาทีนะครับวันนี้ช้าอยู่แค่สี่นาทีเองนะครับวันนี้ วันนี้ไม่รู้ว่าได้หัวอะไรมานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แต่ได้ยินเสียงเปิดหวีดเมื่อกี้เหมือนหวีดของ จี เอ นะครับ เดี๋ยวมาคอยดูนะครับ จี เอ สี่ห้าสี่ศูนย์นะครับโอ้วันนี้ขบวนหนึ่งสามสามนี่โล่งเลยนะครับ ผู้โดยสารไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับวันนี้ มาแล้วครับขบวนหนึ่งสามสามนะครับ วันนี้ได้อัสตอมสี่หนึ่งสองสามนะครับ ทำขบวนมานะครับวันนี้ วันนี้พ่วงตู้นอนมาด้วยนะครับ มีคนเหมานะครับถ้าไม่มีคนเหมานี่หนึ่งสามสามก็จะไม่พ่วงนะครับตู้นอน วันนี้ช้าอยู่แค่สิบสองนาทีนะครับ กำลังจะผ่านบ้านแฮด มาแล้วครับขบวนหนึ่งสามสามนะครับ วันนี้ช้าอยู่ประมาณสิบเอ็ดนาทีนะครับ ไม่รู้ว่าได้หัวอะไรมานะครับเดี๋ยวมาคอยดูกันนะครับ จี เอ นะครับ สี่ห้าหกศูนย์ นะครับ จี เอ